นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเอกปราโมทนะครับ วันนี้ก็จะมาตี ตามยัดตามจอกนะฮะจอกผือนะครับค่อยเลาะนะเอาใบพัด ที่การนะครับ ผมนะฮะหักแขนครึ่งหนึ่งนะฮะข้างหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวไหมนะครับ ในยามสายๆแบบนี้นะครับตียัดตามจอกนะนี่นะปลาจิบด้วยนะครับ
Bossy United Beats DJs.
เดี๋ยวมาชมกันครับผมนะว่า ใบพัดพิการเนี่ยจะได้การไหมนะฮะโอเคนะครับผม
เอ้ยอย่าไปโอ้ย อุ้ยอยู่ครับใหญ่ ถอย โอ้โห
โอ้ย โอ้ใหญ่ครับตัวใหญ่จริงตัวนี้
D K R
โดนนะครับ โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่มากเลย โดนนะครับ ใบพัดพิการนะครับ
Okay. Okay. Okay.
เอ้ยอย่าไปโอ้ย อุ้ยอยู่ครับใหญ่ ถอย
D K R Net.